คลิปที่สอนนะคะจากครูโอพร้อมกันเลยนะคะเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับอะไรใครรู้บ้าง เรื่องเกี่ยวกับอะไร
ตัวไส้
อ่าใช่แล้วเรื่องเกี่ยวกับสุโขทัยค่ะ นี่เป็นบทเรียนนะคะของครูโอเขาที่ทำขึ้นมานะคะเรื่องของพัฒนาการ
พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัย สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนั้นมีด้านใดบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เด็กๆได้ยินเสียงใช่ไหม
พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงตั้งราชวงศ์พระร่วง ปกครองอาณาจักรสุโขทัยสืบต่อกันมาเก้าพระองค์ ลักษณะการปกครองสมัยสุโขทัยแบ่งเป็นสองระยะ คือการปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้น และการปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าการปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้น การปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลาย มีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ การปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้น เริ่มจากสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ จนสิ้นสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูก คุณครูคะ การปกครองแบบพ่อปกครองลูก ปกครองยังไงล่ะคะ อ๋อ การปกครองแบบพ่อปกครองลูก คือประชาชนทุกคนเสมือนหนึ่งเป็นคนในครอบครัว พระมหากษัตริย์มีฐานะเป็นพ่อขุน ปกครองดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด เหมือนพ่อปกครองลูก จากข้อความในศิลาจารึกกล่าวว่า
ครับเสียงสะท้อน
ผู้ใดเดือดร้อน สามารถสั่นกระดิ่งเพื่อร้องทุกข์และขอความเป็นธรรมได้ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะอาณาเขตยังไม่กว้างขวาง และประชาชนก็ยังมีน้อย ต่อไปคือการปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลาย หลังจากสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีการข
อ้าว ค่ะ จิงโจ้ จิงโจ้ต้องการจะบอกอะไรคะ
มันสะท้อนครับ
มันสะท้อน คนอื่นสะท้อนไหมคะเสียงสะท้อนไหมคะคนอื่น
เสียงสะท้อน สะท้อนค่ะ
มันสะท้อน
ค่ะ
อืมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาต อาจจะต้องแก้ไข เดี๋ยวสักครู่นะ เมื่อกี้ขึ้นเรื่องของสุโขทัยตอนต้นไปแล้ว พระมหากษัตริย์มีสองพระองค์นะคะ คือใครนะ พ่อขุนศรี
ราทิต
อ่ะอินทราทิตย์แล้วก็พ่อขุนราม
คำแหง
คำแหงมหาราชนะคะ เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ในสมัยสุโขทัยตอนต้นนะคะ มีการปกครองแบบไหนนะ ให้ชื่นใจหน่อยเร็ว ปกครองแบบไหนนะ
ปกครองลูก พ่อปกครองลูกค่ะ
อ่าเป็นแบบพ่อปกครองลูกนะคะเอ๊ะปกครองแบบพ่อปกครองลูกก็คือดูแลเหมือนกับลูกตัวเองนี่แหละ
ปกครองลูกค่ะ
เพราะฉะนั้นพ่อสามารถทำโทษลูกได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมอ่าแล้วลูกทำงานให้พ่อแบบเนี้ยต้องคิดค่าจ้างไหม
ได้ ไม่
ไม่
ไม่ค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเหมือนเป็นลูกของพระกษัตริย์ของพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นพระมหากษัตริย์จะให้เราไปทำงาน ไปตัดไปตัดต้นไม้หรืออะไร ก็สามารถสั่งการได้โดยที่เราไม่ได้รับค่าจ้าง เหมือนกับพ่อใช้ให้ลูกไปทำงานได้นะคะ แล้วลูกก็ต้องมีหน้าที่ทำยังไง กตัญญูกับพ่อไหม
กตัญญูค่ะ
ก็ต้องกตัญญูตอบแทนบุญคุณนะคะ นี่ก็คือเหมือนลักษณะของการที่ ขออภัย การปกครองแบบพ่อปกครองลูก อันนี้คือการปกครองในสมัยสุโขทัยตอนต้นนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตอนปลายกันนะคะ เดี๋ยวดูว่าเสียงมันจะสะท้อนอยู่ไหมนะอ่ะ
ขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง และประชาชนมีจำนวนมากขึ้น พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพระยาลิไทย ทรงปรับปรุงการปกครองใหม่ โดยนำหลักธรรมของพระพุทธศาสนา
กล้องอยู่ไหมคะเสียงกล้องอยู่ไหม
เป็นแนวทางในการปกครอง เรียกลักษณะการปกครองนี้ว่า
กล้องอยู่ค่ะ
การปกครองแบบ